ซ้ายทะลุขวามีชื่อละป๋าเหน่งป๋าเหน่งป้าแสงเรียกบัง
ไป ไปหนองผักชี
ป๋าเหน่งหนองผักชีเหรอ
ฉายาชอบตบ
อ๋อ เฮ้ยตบได้ไง
โอ้โห
ตบยุงตบซ้ายแลขวา
ตบคว่ำเลยไม่ตบธรรมดา
เฮ้ยใจโหดอยู่วัด
ตบคว่ำเลยกะเอาคว่ำ
อยู่วัดใจโหดไม่ได้วัดหนองผักชีต้องใจอบอ้อมอารีเนาะ
ตบคว่ำเลย ไม่ผมอยู่ในแฟลตโหดอยู่แล้ว
คุณชื่ออะไรแนะนำตัวมา
โหดทุกตัว
อ๋อ
เข้าบ้านป้าแสงได้บันทึกไว้นะ
ชื่อเอครับ
คุณเอ๋ยินดีรู้จักค่ะ
ชื่อเอชื่อเอ
ครับ
ชื่อเอคุณเอวันนี้มีสมาชิกใหม่มาเยี่ยมบ้านผลชีวินคุณเอ
อยากรู้จักกันเข้มไหมล่ะ
คุณเอช่างกระเบื้อง
อ๋อช่างกระเบื้องเหรออ๋อไปทำที่ไหนมาล่ะคะ วันนี้
ร้านลาบ
ร้านลาบตรงเซเว่นหนึ่งอะครับ
เดี๋ยวมันบอกว่าทำร้านลาบเสร็จเดี๋ยวจะไปซื้อหวยเพราะมีลาบแล้ว
อ๋อ เหรอ อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวได้ถูก
แล้วทำตามที่พูดป่ะ
ถือผมรู้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยต้องทำตามที่พูดนะมันจะได้ลาบจริงๆนะ
มันไปทำร้านลาบมันจะไปซื้อหวยอย่างนี้รู้ถูกเปล่า
ลาบลาบลาบเอออวยพรที่ถูกนะ ขออวยพรให้ช่างทุกคนถูกหวยกันนะ
ครับ
ถูกหวยถูกหวย
เช่นกันเช่นกัน
ค่ะ ป้าแสงซื้อรัฐบาลไม่ได้เล่นเอกชน
แต่ผม
ผมชอบเล่นใต้ดิน
นะ
ก็อายุ 65 ปีแล้ว
เฮ้ยต้องบอกว่าเอกชนนี่
65 ปีแล้วเล่นไม่เคยถูกเลยมันแดกตลอด
เออนั่นแหละดีแล้ว
มันแดกอย่างเดียว
เล่นเล่นเล่นให้หายอยากเล่นนิดๆหน่อยๆพอ
จะ เลิกซื้อแล้วไม่ซื้อแล้ว
ดีมากสนับสนุน แม่ป้าแสงนะเล่นแต่หนุ่มยันแก่นะไม่เห็นรวยสักทีหนึ่ง
ไม่รวยถ้า
เล่นรวย
เออ
เล่นรวยมันรวยแล้ว
เล่นเอามัน
ใช่ ไม่รวย บอกแม่แม่เลิกลงหน่อยทีไอ้ค่าเลยนะ สบอ่ะเบี้ยสูงอายุอ่ะ800จ่ายไปเดือนละพันกว่าบอกแม่
ของผมรับเดือนละ600
แม่เก็บมั่งสิ
ยังไม่ 70
แล้วบอกว่าแม่ขออะไรแม่ได้สักอย่างเขาชิงขอแล้วก่อนนะแม่ขออะไรหนูสักอย่างแม่ขอเล่นหวยตลอดชีวิตได้ไหม <laughs> โอ้จบชีวิตเลยโอ้แม่ทันเรา
ไอเนี้ยทั้งเก่งกันเล่นตลอดชีวิตเลยถามจะมารวยไหม
เออ
รวย
เจ้ามือรวย
หวยอะ
รวย
รวยชาวบ้านเขา
เอ้าเมื่อคืนก็ได้มา50
นะแค่นั้น
4,000 กว่า
นานๆได้ทีนะแต่เฉลี่ยแล้วว่าเสียมากกว่าได้
ผมอยู่เฉยๆได้ประตูบานไงนะ
ของผม ของผมรวย
ใช่ไหมคิดถูกแล้วบางคิดถูกแล้ว
รวยรวยมากกว่าเสีย
ผมอยู่เฉยๆยังได้ประตูบานเลย
ได้เราไม่ใช้เราก็เก็บได้ใช่ไหมกินอิ่มด้วยไม่เสียความรู้สึกด้วย
3 4 3 5บ้านนู้น
กินก็กินข้าววัด
เสีย
9 9 92
ค่าหวยเสียความรู้สึกใช่ไหมซื้อขนมกินอิ่มท้องด้วย
ใช่ไหม บ้านนู้นอ่ะ
มันไปถึงแล้ว
ได้ความรู้สึกกลับมารู้สึกอิ่ม
เรากินมากก็ไม่ได้
80 กว่าๆ
นะ
เดี๋ยวหมอด่าเอา
เอง เกือบ90มั้ง เก้า
ตอนทีแรกมัน 994
ช่าง ช่างคุยกันนะช่างกระเบื้อง
ปลูกลงมาปลูกขึ้น
ช่างกระเบื้องคุยกับช่
โตขึ้นไหนไง
อ๋อ
างประปากับช่างไฟคุณตึงทำไมคุณทำตรงข้ามกันเลยน้ำกับไฟมันถูกกันซะที่ไหนอะฮะ
ถูกกันครับเพราะเวลาติดเครื่องทำน้ำอุ่น
โอ้ยตัวเชื่อมเลย
จะต้องใช้ไฟ
<laughs> เข้าใจเข้าใจโอเคได้เลย
เพราะถูกกันถ้าไม่ถูกมันก็อดตายแล้ว
น้ำกับไฟถูกกันตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกกันก็เพราะช่างตรงนี้ช่างตึงนี่เองนะ
เดี๋ยวรอไปอย่างเดียวอดตายแล้ว
<laughs> เนาะ
ดีไม่ได้เลี้ยงลูกลูกโตไปแล้ว วันนี้ลูกโตแล้ว
ดีขยันขันแข็งกันนะทำก็แป๊บหนึ่งได้ไปแล้วนะ600นะบางอ่ะโอ้ ครึ่งวันได้600อ่ะน่ารวยจริงๆเลยอ่ะ
โอ้
เรือมาทำนี่ไง
ผมไม่ทำมากกว่านี้อีก
เรือ
บ้าน
ไม่ไหว
นะ
ออโต้
แล้ว
สุดซอยเห็นนะวิ่งตรง
นี่ขนาดไม่ไหวนะเมื่อกี้ชั่วโมงฟาดไป 600 แล้วโอ้
กระเบื้องสามแผ่น
ป้าแสงกว่าจะได้เนี่ยเห็นว่าปากเปียกปากแสงก็ยังไม่ได้เลย <laughs> รออยู่ อย่าลืมกดเข้าไปดูช่องอภิรพานะคุณเอ
ครับผม
YouTube อภิรพา รับปากแล้วต้องกดนะ
เออนี่ออกที
โอเคโอเคโอเคแต่จริงๆไม่กดตามเหมือนจ้างตึงอ่ะกดตามเปล่าจ้างตึง
เอ๋ว่า
หาไม่เจอครับ
เฮ้ยจะได้เงินมาจ่าย
หาไม่เจอเน็
เอ้ย
ตมันหมุนติ้วติ้วติ้ว
เน็ตคุณไม่ดีดิเอามาสิเดี๋ยวจะเซตให้
ใช่ครับ
เอ๋เรียกไม่มาถึงกูตบ
เสร็จงานจะเซตให้
ไม่เน็ตผมจ่ายรายเดือนไงเดือนละ320
เลย
อ๋อก็ได้อยู่เน็ตมัน
เวลา
ปลาเสร็จแล้วดิ
ดูไอ้นั่นเยอะๆมันก็
เน็ตไม่แรง
เอา
จะหมุนติ้ว
เน็ตมันไม่แรง
ทำแผล
อ่ะเขาจับมันโอ้โหดู
เอ้ยกูจับมันไม่อยู่อ่ะ
ไปจับตรงไหนมันเนาะอย่าไปจับนี่ดิเขาให้จับนี่
กูจับอย่างนี้ดิ
ช่างสนทนากัน ดูวิธีการใช้เครื่องมือ อย่าไปเจาะ
เขา
แล้ว
พุงนะ
ทำงานไม่มาเนี่ย
ไม่ติดได้นั่นเหรอ
อย่าไปเจาะพุงนะดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
ติดอะไร
แม่เหล็กอะ
จ่า
ดูอีกรอบว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
เหลือเนี้ย
ติดดู
ยังไม่ซื้อมาอีก
ก็ติ่งเขาเอง
ช่างตึง
อ๋อ
ช่างตึงช่างเหน่งช่างเหน่ง
เอาดิเก็บไว้ทีดิ
บอกเหน่งมือตบโอ้โหน่ากลัวจัง ไปเน่ง
นะ
เห็นป้าแสงเข้าไปนี่มือเอาเก็บไว้ก่อนนะอย่าตบนะ <laughs> เดี๋ยวจะช่วย
เอาบานนี่ใส่
ไม่เอา
แต่ก็กูติดแล้วเขาไม่เอา
น่ากลัว
ยังไม่มีแสง
เขาบอกไม่เอา
ไปเหน่งไปเหน่งตอนเช้าไปเหน่งไปบิณฑบาตกับพระป่ะ
ลู
ล่ะ
กชาย
ลูกชายใช่เป็นราชรถให้ใช่ไหม
เขา
พระอะไรอ่ะ
นี่หรอกนะ
พระอะไร
ผู้ชายไอ้คนที่สองพยศ
พระอะไร
หลวงพี่เลย
พระนก
พยศ
เดี๋ยวขาดแม่งเดี๋ยวขาดอย่างนั้นนะเดี๋ยวสายขาดเอาออก
พยศเหรอ
แล้วก็คนแรกคนโตเขาไอ้
พยศ
พระครูแล้วก็ครูเจี๊ยบ
คุณแจ๊บ ยังไม่รู้จักทั่วถึงเลยตั้ง70รูปหนองผักชีอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาเอง
ยินดีที่ได้รู้จักช่าง เขามาเยี่ยมเยือนกันช่าง
เดี๋ยวที่หลังไม่ไปช่วยมึงนะมึงไปเอาเก็บก่อน
<laughs> ไปแล้วก็ไปแล้ว พักเที่ยงก็ไม่พักนะบางแดง
ไม่เอา
โอ้ยคุณจะขยันถึงไหนอะข้าวก็ไม่กิน
วันนั้น
ทำเพื่อ 500
วันนั้นก็น็อกไป
เฮ้ย
ไปที่ขวดหนึ่งขนมปังอยู่ได้
เหรอ
ขึ้นเลย
โอ้ยกินข้าวสิ
ขึ้นบ้านนอน
ขึ้นบ้านนอนเลย
ขึ้นบ้าน
เสร็จขึ้นบ้านนอนเลย
ต้องดูแลตัวเองดีๆนะป่านเอง
นี่ก็ไม่ เนี่ยทำแล้วให้คน
เรามีภารกิจจะต้องดูแลเพื่อนหลายคนนึงคือเบาหวานมันชื่อเบาหวานนะ มันชื่อพ่ออีกต่างหากเพื่อนเราอ่ะ
ทั้งผัวทั้งเมียอะไรเบาหวาน
เออ
แบ่งกันเป็น
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ไหนๆมาเป็นเพื่อนเราแล้วอ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่ารบกวนข้านะ <laughs> เดี๋ยวข้าไปดูแลเองนะเอาสั่งมันได้นะปะเน่งนะอย่าว่าไปว่ามาพระท่านยังบอกเลย
มันตายไปกับเราอยู่แหละเบาหวานนั้นไม่หายหรอก
เลย ก็ให้อยู่กับเราสบาย
แต่มันไม่ร้ายแรงเท่าเอดเท่าอะไรอย่างนี้
ใช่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  แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เบาเองอย่ามากวนข้ามากนักนะ
เบาๆหน่อยเหรอ
<laughs> เบาหน่อย
มันก็บอกเบาอยู่แล้ว
บอกขอบใจเองมากนะต้องขอบคุณไปด้วยนะ
เบาอยู่แล้วเบาหวานอยู่แล้วบอก
เวลาพระแสงสวดมนต์นะท่านที่ภูทับเบิกนะท่านจะไม่ชละท่านจะบอกว่าสัพเพสัตตานะ อะไรแผ่เมตตาให้พวกโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะเขามีชีวิตท่านบอกแบบนั้นน่ะก็เลยจำมา เขามีชีวิตเหมือนเรานะ
สัพเพสัตตา
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
เอาเลย
ตบท้ายด้วยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายแหล่นะทางใครทางมันนะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่ อย่ามากวนเรามากกว่านี้เลย พระแสงจะอย่างนี้ทุกครั้งก็ตามที่พระอาจารย์บอกนะ หนึ่งได้ความสบายใจเราไม่มีตัวกังวลใช่ไหมสองสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้เลยใช่ป่ะ ขนาดวิญญาณเขายังรับแผ่เมตตาเราได้เลยใช่ป่ะป้าเน่ง แล้วนี่เชื้อโรคที่มันมีชีวิตอ่ะมันมีชีวิตอยู่ในร่างกายเรานะเป็นวิทยาศาสตร์นะ
มันมีชีวิตแล้ว
อ๋อมันมีชีวิตนะ
อาศัยเราอยู่
ฉะนั้นคุณก็ต้องเมตตาเราด้วยอย่าทำร้ายแรงกับเรามาก
อาศัยเราอยู่แล้วทำให้เดือดร้อน
ใช่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คุณไม่มีเราคุณก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคุณมาทีหลังเราเดี๋ยวใช่ป่ะ ต้องช่วยดูแลเรา
4 เดือนหาหมอทีนึง ถ้าดีก็โอ้คุณ ลุงคุมน้ำตาลได้ดีมาก
ถูกชมถูกชมไปหาที่ไหน
ผมพูดให้ผล
อ้าวเหมือนกันเลยภูมิพลนี่หมอดีนะ
นะ
หมอใจใส่ดีมากเลยทั้งหมอทั้งพยาบาล
คือถ้า น้ำตาลน้อยก็คุณลุงควบคุมน้ำตาลดีมาก
เขาแนะนำดีคุณหมออะไรเราไปหาคุณหมอนะ
ถ้า น้ำตาลเยอะก็บอกคุณลุงเยอะไปแล้วนะ
คุณหมออะไรวันๆนี้อะไรที่ประแสงไปคุณหมอนพวรรณอะไรเงี้ย
คุณลุงเยอะไปแล้วคุณลุง
มีหลายคน ถ้าเรานั่งโอ้ดีมากเลยค่ะควบคุมดีมากเลยชมอะไรอีกนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยวันนั้นปีเดือนนั้นน้ำหนักประแสงลดไปอุ้ยทำไมลดมากเลยตกใจอีกนะ <laughs> บอกก็คุณหมอบอกให้ลดนี่
แต่น้ำตาลขึ้นมาน้ำตาลขึ้นแต่ก็
ลดตั้ง15 กิโลเนี่ยป่าเหน่ง
ด่านิดหน่อย
หมอตกใจเลยโอ้ก็ตามที่คุณหมอสั่งนะคะ15 กิโลหมอตกใจเลยลดมากเกิน <laughs> ตามหมอสั่งได้ดีมาก
ลดมากไป ลดมากไปก็ไม่ดี
ใช่ ไม่ดีต้องเอาพอดีพอดี มันเป็นอะไรที่ยากนะเบาหวานนะเขาบอกเป็นโรคที่อดอยากมากที่สุดเป็นโรคที่สงสารที่สุดบรรดาโรคทั้งหลายอ่ะ อยากกินก็ไม่ได้กิน แต่เรามีเทคนิคใช่ป่ะหิวแล้วก็กิน อยากอะไรแล้วก็อยากแต่กินอย่าอยากกินเยอะนะปะหนึ่งนะ
อย่ากินเยอะอย่ากินให้อิ่ม
ใช่กินให้หายอยาก
อยากให้ กินแก้อยาก
ใช่ใช่
แล้วตัวเองอยากจนหมด
เอออิ่มแต่ก็อิ่มไม่มาก
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยหมดจานเลย
อีกหน่อยก็ไม่อยากแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วแต่ดิ
นี่อย่างนั้น
กินกินให้หายอยากอะอีกหน่อยก็ไม่เบื่อก็เบื่อแล้วอะ เขาเรียกอะไรนะร่างกายมันบังคับเราเองโดยอัตโนมัติไงใช่ป่ะ
กินให้รู้อ่ะ
อืม ร่างกายมันสั่งเองอยากกินอะไรก็กิน กินกินอิ่มแล้วเฮ้ยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ถ้ากินทุกวันเดี๋ยวก็เลิกกิน
ประมาณนั้น ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สองช่างปิดคลิปแล้ว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิรภานะคะ วันนี้พิรภาพาทำบ้านกับช่างตึง <laughs> ช่างตึงกับป๋าเหน่งป๋าเหน่งมือตบโอ้ได้ฉายาใหม่ละ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ อภิรภาวันนี้พาท่านทำบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าข้ามโฆษณานะคะ ดูโฆษณาให้ด้วยค่ะ เป็นบางคลิปย้อนหลังไปสนับสนุนนะคะ อภิรภา ช่องชีวิตธรรมดาผสมผสานนะคะ คนธรรมดานะคะ อภิรภาแก้ชยา ลูกชนาบ้านหนองหมอแก้วอำเภอลมเก่า เพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ